เวลาล่วงเลยมาพอสมควร น่าจะเป็นเรื่องที่จะพิสูจน์แหละว่านายกรัฐมนตรีแพทองธาร จะ ผ่านวิกฤตที่ว่านี้ไปได้หรือไม่ถ้าดูแนวโน้มถ้าเป็นอย่างที่คุณไผ่บอกคือ263บวกบวกใช่ไหม แม้กระทั่งรวมไทยสร้างชาติก็ยืนยันว่าคงจะหนุนแม้จะมีข้อเสนอให้เปลี่ยนตัวนายก แต่ถึงจะไม่เปลี่ยน ก็อาจจะหนุนถ้าฟังจากพี่ไผ่เนี่ยนะไผ่ลิก มันมีความเคลื่อนไหวล่าสุดก็คือมีการแถลงข่าวรวมพลังแผ่นดิน เคลื่อนไหวไล่นายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยน้องไบรท์ โดยปมก็มาจากคลิปนี่แหละ มีการประกาศนัดชุมนุมใหญ่ วันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ 4 โมงถึง 3 ทุ่ม คุณปานเทพพัวพงพันธ์ อดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ปัจจุบันอยู่ช่อง เมเนเจอร์ผู้จัดการ ได้โพสต์ข้อความว่าแถลงการเรียกร้องข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่
นายกลาออก พรรคร่วมลาออก
3
ชุมนุมให้มากกว่ากัมพูชาเสาร์ 28 มิถุนายนอนุสาวรีย์ชัย 4 โมงถึง 3 ทุ่ม
นี่ฮะท่านผู้ชม นี่เป็นภาพการแถลง จะเห็นภาพนี้ ตอนนี้คุณทักษิณน่าจะดูอยู่ และคุณทักษิณก็คงจะบอกว่าขาประจำ
ในนี้เราสำหรับให้
แต่ ก็เป็นการรวมตัวครั้งสำคัญเลยทีเดียวนะเนี่ย เท่าที่ผมเห็นหมอตุลใช่ไหม คุณหมอวรงค์อาจารย์ปานเทพนะ คุณประสาน คุณเสรีพิสุทธิ์พลเอกเสรีพิสุทธิ์
ยังไม่มาพี่ต้อยอ้าวพี่ต้อยมาแล้ว
คุณพิชิตชัยมงคล คุณแซมดินใช่ไหมแถวบนน่ะ
มานี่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 
ด้านล่างก็จะมีหมอเหรียญทอง
สาวิมานี่
คุณลัชนา
นกขาว ค่ะใช่ไหมคะยืนเลยยืนที่เก้าอี้เขาเวลาเขาถ่าย
นี่ฮะ พลเอกเสรีพิสุทธิ์ เดิมเนี่ยคปท.เขานัดชุมนุมหน้าทำเนียบ 21 ถึง 24 ก็หมายถึงพรุ่งนี้เป็นต้นไปใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี่เขานัดชุมนุมใหญ่เสาร์ 28 อนุสาวรีย์ชัย
พรุ่งนี้ 28 ค่ะอนุสาวรีย์ชัย
ให้มากกว่ากัมพูชากัมพูชาชุมนุมล่าสุดเมื่อวันที่ รอยคลิปอ่ะ
150,000
เขาประกาศตัวเลข 150,000
เขาประกาศ 150,000 วันนั้นเขามีเดินขบวนปลุกพลังรักชาติ
แล้วเสร็จแล้วก็อ่านแถลงเลย รอแป๊บรอพี่เอ๋แป๊บ
ขณะที่ท่านผู้ชม มี คุณจุลภามรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง พูดถึงกระแสข่าว เกี่ยวกับการที่รวมไทยสร้างชาติเสนอขอเปลี่ยนตัวนายกถ้าไม่เปลี่ยนจะถอนตัวจากพรรครัฐบาล คุณจุลพันธ์ พรรคเพื่อไทยบอกร้อยมีความชัดเจน เพราะที่ได้ยินมาไม่ตรงกันอ้าว ยอมรับรัฐมนตรีในพรรคเพื่อไทยมีการคุยกันถึงสถานการณ์การเมืองในขณะนี้เมื่อวานนี้ รัฐมนตรีเพื่อไทยก็มีการประชุมนั่งคุยกันที่พรรค ติดตามการแถลงข่าวของนายก และขอบคุณกองทัพที่ร่วมมือ ให้เป็นปึกแผ่น ทุกคนเข้าใจในเหตุและผลจากคลิปที่ออกมา ส่วนตัวเห็นว่าคนที่เป็นเหยื่อคือนายกรัฐมนตรีแพทองธารของเรา จากปฏิบัติการของกัมพูชาที่มีจุดประสงค์ชัดเจน ต้องการเห็นความแตกแยกในประเทศซึ่งประสบความสำเร็จไปได้ส่วนหนึ่ง คุณจุลพันธ์บอกวันนี้
เราต้องกลับมาตั้งสติพิจารณา สิ่งที่นายกพูดในคลิปไม่ได้มีวัตถุประสงค์ร้ายใดกับประเทศ เป็นนกลไกในการเจรจาเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลาย และณวันดังกล่าวก็เกิดผล ส่วนตัวไม่เห็นว่ามีอะไรเสียหาย เพราะการที่ผู้นำประเทศคุยกันยกตัวอย่าง ผมก็มีเบอร์ของรัฐมนตรีต่างประเทศที่ได้พบเจอกัน ซึ่งผู้นำหลายประเทศในระดับต่างๆ จะต่อสายกันประสานงานกันก็เป็นเรื่องธรรมดา เพื่อการขับเคลื่อนงานในแต่ละส่วน ดังนั้นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีทำเป็นไปตามกลไกปกติ ซึ่งหากดูด้วยใจที่เป็นธรรมก็ไม่ได้มีอะไร ทั้งคลิป 9 นาทีและ 17 นาที ซึ่งเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์ของการเจรจา ว่าสุดท้ายนายกรัฐมนตรีก็ขอมาปรึกษากับกองทัพ
ก็คือไม่ได้รับปากอะไรเลย คุณจุลพันธ์บอกถ้ามองด้วยใจเป็นธรรม ความเคลื่อนไหวในตอนนี้ จะเห็นว่ามีเป้าหมายวัตถุประสงค์ทางการเมืองเป็นหลักและไม่เป็นผลดีกับประเทศใด ส่วนตัวเห็นว่าฝ่ายการเมืองบางฝ่ายออกมาฉวยจังหวะทำให้สถานการณ์ดูตึงเครียดและเลวร้ายลงสำหรับประเทศไทย แต่เป็นผลดีกับกัมพูชา อ้าว เช่นบางพรรคเรียกร้องให้ยุบสภา มองว่าเป็นความได้เปรียบของตนในการเลือกตั้ง อันนี้อาจจะมองในมุมนั้น อีกหลายกลุ่มเรียกร้องให้ลาออกซึ่งมองว่าหากลาออกแล้วมีโอกาสสำหรับคนของเขา ถ้าใครได้อ่านหรือเรียนการเมือง101ก็จะรู้ว่าแต่ละคนคิดอย่างไร นาทีนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะเอาเรื่องประเภทนี้มาสร้างแรงสั่นสะเทือนรัฐบาลเพราะรัฐบาลจำเป็นต้องยืนหยัดในการทำงาน โดยเฉพาะการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจ การเจรจากับอเมริกาที่มีความคืบหน้าเรื่องเปิดโต๊ะเจรจาแล้ว ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาต้องมีความต่อเนื่องในการแก้ปัญหาซึ่งจะมีมาตรการออกมาหลังจากนี้ชัดเจนขึ้นหลังจากนายกประชุมกับผู้นำเหล่าทัพแล้ว ส่วนการพิจารณาแต่งตั้งตำแหน่งรัฐมนตรี แทนภูมิใจไทยที่ออกไป8ตำแหน่ง8เก้าอี้เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี แต่ในฐานะที่เป็นหนึ่งในรัฐมนตรีที่ไม่ได้มีการพูดคุยต่อรองหรือถามอะไร ก็ต้องให้ความเป็นอิสระกับนายกพิจารณา นายกคงรู้ดีทำงานมาเกือบปีจุดไหนมีปัญหาหรือต้องการขับเคลื่อน และรู้สึกดีใจที่ติดตามข่าวเมื่อวานนี้ไม่มีพรรครัฐบาลพรรคไหนไปพูดคุยต่อรองก็แปลว่าไม่ตรงกันกับข่าวที่ออกมา
ค่ะ
ทุกคนเห็นประโยชน์กับการขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าจึงไม่มีการคุยเรื่องตำแหน่ง หลังจากนี้เป็นสิทธิ์ขาดนายกรัฐมนตรี ผลออกมาอย่างไรต้องยอมรับ แล้วยังบอกว่าน้ำตีสามารถรับมือสถานการณ์ได้ดีตามอัตภาพ ชื่นชม เหตุการณ์นี้จะทำให้น้ำตีแข็งแกร่งขึ้น
ทุกคนก็เข้าใจในเหตุและผลนะครับซึ่ง คลิปเสียงที่ออกมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในมุมผมเองครับส่วนตัวเนี่ย คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยคือนายกรัฐมนตรี ของเรานะครับไม่ใช่ อื่นใดนะครับท่านเนี่ยเป็นเหยื่อจากการที่ การปฏิบัติการของฝ่ายกัมพูชาซึ่ง จุดประสงค์ก็ชัดเจน พยายามให้เห็นถึงความแตกแยกในประเทศนะครับซึ่งเขาก็ประสบความสำเร็จไปในส่วนหนึ่งนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราก็ต้องกลับมา ตั้งสตินะครับแล้วก็พิจารณาดูสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดในคลิปเนี่ยไม่ได้มีวัตถุประสงค์ร้ายใดๆกับประเทศเลยนะครับเป็นเพียงแค่กลไกในการเจรจาเพื่อที่จะให้สถานการณ์มันคลี่คลายเบาบางลง นะครับซึ่งณวันนั้นมันก็เกิดผล นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็มองว่ามันไม่ได้มีอะไรเสียหายการที่ ผู้นำประเทศเนี่ยในระดับต่างๆจะต่อสายหากันผมเองก็มีเบอร์รัฐมนตรีต่างประเทศที่ผมไปเจอมานะครับเวลาไปเจอต่างประเทศพบกันก็มีการแลกเปลี่ยนคอนแทคก็บางครั้งบางคราวก็ติดต่อประสานงานโดยตรงนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเพื่อให้การขับเคลื่อนงานในแต่ละส่วนเนี่ยมัน เดินหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีทำเนี่ยก็เป็นไปตามกลไกวิธีทางการ เจรจาตามปกติอยู่แล้วเนื้อความก็ถ้าอ่านดูด้วยใจเป็นธรรมเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มีอะไรนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าปล่อยคลิปตอนแรกเห็นมีคลิป9นาทีกับ17นาทีใช่ไหมครับยิ่งมาฟัง17นาทีเนี่ยยิ่งเห็นเลยชัดเจนว่า วัตถุประสงค์คืออะไรและสุดท้ายก็คือต้องกลับมาปรึกษากับทางกองทัพเพื่อที่จะดำเนินการต่างๆการจะขอให้เปิดด่านเนี่ยเขาขอให้เราเปิดด่านก่อนก็ยังไม่ยอมนะครับเราท่านก็ตรึงไว้ว่ามันเป็นไปไม่ได้มันจะต้องเป็นไปโดย พร้อมกันทั้งสองประเทศนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ชัดเจนท่านนายกรัฐมนตรีโดยตรง อันนั้นเป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะครับผมเองในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีเนี่ยเราไม่มีการไปพูดคุยหรือต่อรองหรือว่าไป สอบถามอะไรเพราะว่าต้องให้อิสระท่านในการพิจารณาจริงๆท่านทำงานมา เกือบปีแล้วนะครับก็เห็นแล้วล่ะว่า จุดไหนมันมีปัญหาจุดไหนมันควรจะต้องปรับเปลี่ยนจุดไหนมันควรจะต้องขับเคลื่อนนะครับก็ให้อำนาจตรงนั้นกับท่านนายกรัฐมนตรีและอิสระโดยตรงนะครับตรงนี้เนี่ยเราในฐานะครม.เราไม่พูดคุยแล้วผมก็ฟังดูเมื่อวานเนี่ยก็ดีใจครับเพราะว่าแต่ละพรรคการเมืองก็ไม่มีพรรคไหนบอกว่าเดี๋ยวจะไปพูดคุยต่อรองอะไรไม่มีครับเพราะว่าทุกคน เห็นถึงประโยชน์ของการขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้ามากกว่านะครับเราไม่มีการพูดคุย
ก็ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าที่ได้ยินมาไม่ตรงกันหมายถึงพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ต่อรองเลย
ค่ะ ไม่มีพรรคไหนต่อรองบอกอย่างนั้นนะคะ
อ่ะ